ครับ หลังจากไปเดินกลับมาแล้วก็ จะมาเล่นบอลนะคะ เช้าเช้า ชอบมาก โอ้วินสตัน good boy เก่งมากครับ ถ้าเอาอาหารให้กินแล้ว เอาไปซุปจะไม่กิน อ่ะเร็วๆ โอ้วินสตัน good boy เก่งมากครับ ไปเดินข้างนอกมาแล้วมาเดินมาวิ่ง วินสตัน good boy มาก โอ้ วันนี้เอ็กซ์ไซส์ วันนี้วินสตัน show off นะครับ วินสตัน show off นะครับ อ้าว อ่ะเร็ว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 โอ้เร็ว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 ฟิล์มไปแล้วเร็วเร็ว เอาไปให้ฟิล์มเร็วเอาไปให้ฟิล์ม
มันเหนื่อย
โอ้ โอ้จะเอาบิสกิต วิน come on
มานี่
come on วินสัน โชกี้ come on
<laughs>
เร็ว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  come on
เอา
วิ่งไปละ
เอาไปเอาอยู่
วิ่งไปละมาเร็วๆ
มันเอามาไหมเนี่ยไม่ได้เอามา
เอาทำไมวินไม่เอามา ฮะ ทำไมวินไม่เอาบอลมา เร็ว ทำไมวินไม่เอาบอลมานะ ที่ไหนวินทำไมไม่เอาบอลมา come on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  วินเหนื่อยแล้วเอามาเร็วๆ โอ้ <laughs> วินบอลอยู่นี่ โจไปเอาบอลที่โจไม่อยากเล่นเหรอ ฮะ โจจะเล่นไหม หมาสำอางนะคะโจนี่เป็นหมาสำอาง โจจะไม่ชอบเปื้อนถ้าวันไหนฝนตกจะไม่วิ่งข้างนอก มาเร็วๆมาเร็วๆ มาเร็วๆวินเหนื่อยหรือยัง วินเหนื่อยหรือยังนะมีเสียงดังเข้ามาตัดต้นไม้นะคะ อาวินสวัสดีหน่อย สวัสดีนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ มีความสุขทุกๆคนนะคะ
ช็อกกี้
วิน
ช็อกกี้ไปหากิน
เนี่ยจะไปอย่าไปกินหญ้านะมาเร็วๆ